สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขาะเอทุกท่านจ้าืันนี้กับวันที่17มิถุนา63สาค่ะมาเลาะทุ่งนาทุงาท่งท้องทุง่งนาท้องทุง่งนาปีนาปังค่ะท้องทุง่งนาปีนาปังนะคะมาเลาะทงค่ะพอดีเห็นผงควายกำลังจะกลับบ้าน เขาคอ้อเขาแรงพอดีค่ะฝูงเล็กๆฝูงเล็กๆก,กำลังจะไปกำลังจะมาไปเลยค่ะไปเลยค่ะไม่ต้องมายุ่งกับขนอยนะคะกลัวนะคะตัวใหญ่นะคะ มาแล้วคะ่ะหงควายใหญ่มาแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กบิมีแต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กบ,กบ,กบกโอ้เห็นห้าเรายุดนะบ่ย่างซ้ำควายเข่าเข่าขอเขอ่าบ้านแล้วค่ะ แต่ตัวใหญ่ๆไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหลายขนาะพอดีลายขนาะควายบันพอดีกำลังจะเข่าเข่าบ้านเข่าคอกมาเลี้ยงพอดีอันน้ำน้ำถ่วมน้ำถว่ถวคนละ ทีที่อันที่กินยากับน้ำท่วมคืนท่านี้นะคะ่ะโอ้โ่นะแห้งขนาดเลยอออดลดหักไหมคืนท่านี้เบิดเลยบอกคะโอ้คืนท่านี้เบิดเลยะะ่ อ,อ bye bye. Bye bye. ไปแล้วหนึ่งฝูงหนึ่งฝูงไปแล้ว <c oughs> นี่ฝูงที่สองไปเลยคะ่ะไปเลยคะ่ะ ไปเลยค่ะต่างคนต่างไปนะคะโอ้ยนี่แต่ตัวถสูงใหญ่เลยควายบ้านนี่โอ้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 โอโอลงอาบน้ำมันจะอันจะตัวตัวเหลื่อมเลยชั้นตัวงามเลยว่าชันลงอาบน้ำ แต่แล้วลุนเลยลงอาบน้ำมีแต่ตัวสวยสวยคนอ้วน น้ำเป็นน้ำในตัวใสๆแล้วเมื่อกี้ยัง่าอาบน้ำเพคลนะวันนี้อาบน้ำแล้วเพคะนีต่ตัวใสๆ,ๆพุดีพกูกโอ้ตัวใสๆเลยต,ตัวใหญ่ๆ หัวหูัหวขึ้นไปกินหญ้าอีกคนนะเฮ้ยเต็มเลยขึ้นจากน้าไปกินหญ้าอีดอนนั้นหัวอาบน้ำแล้วเราแช่น้ำเย็นตัวใสขนาดคนละมันลงแช่น้ำตัวใสขนาดเลยคนละ คุณนะค่ะข้ากนาได้ขึ้นน้ำผู้ดีไหล,ลลุดค่ะโตเรือมเลยค่ะค่ะไหลลุดเปล่งนลุกเศรงามตามท้องนามีแต่ตัวอ้วนอ้วน ตตัวสวยๆโอ้คอยดอยมีตัวหนึ่งมีแก่มตัวหนึ่งเลยปนปนมาหนึ่งตัวปนมาหนึ่งตัว โอ้ใกจะรับแล้วเอาไปแล้วกันแล้วกินยาขึ้นไปก็จะรับละอันนี้ให้ชมบรรยากาศนะคะควายทองทุ่งท้องทุ่งนาดอน ท้องทุ่งนาดงนาดงนาดงไปหมดแล้วคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนจ้าติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอพระคุณมากนะคะ ສະຫວັດດີຈ້າ